สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมไนท์เกมล็อกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกรอบหนึ่งหลังจากที่หายกันไปนาน เป็นเดือนได้มั้ง ได้เดือนหนึ่งแล้วแหละนะครับ ก็จะบอกว่า กลับมาแล้วนะครับ ก็จะ หลังที่หายไปคือไม่มีเวลาเท่าไหร่นะครับ เวลามีครับ แต่ผมไปเอาไปทำอะไรไม่รู้ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ cast นะครับ อันนี้เราก็มาอยู่กับWWE นะครับ SmackDown ปะทะ Raw 2011 นะครับ ก็มาเล่นให้ดูก่อนแล้วกัน เป็นเกมเล่นเซิร์ฟไปก่อนนะครับ แล้วก็จะกลับมาอัพคลิปให้เรื่อยๆนะครับ จะมากลับมาลงแล้วนะครับ หลังจากช่วงนี้ที่หายไปนานนะครับ จะกลับมาแล้วนะ ให้รู้เลยว่านายเอ็กเกมล็อกกลับมาแล้วนะครับ อย่างนี้ต้อง เลกับ เฮ้ย ตัวที่ผมชอบที่สุดก็น่าจะเป็น The Rock นะครับ เดี๋ยว The Rock ผมใช้ The Rock บ่อย แต่ว่าผมรู้ว่าทุกคนชอบเลนะครับ ผมเลยไม่ใช้ The Rock แต่คู่ต่อสู้นั้นก็จะเป็น The Rock นั่นเองนะครับ แรนดี้ออร์ตันนี่ไหมหรือว่าจอห์นซีนานะครับ part นี้ก็เป็น The Rock ไปก่อนนะครับ เป็นสู้แมตช์เดียวพอนะครับ โอเค ก็ ถ้าอยากให้มี part ต่อก็บอกได้นะครับ ไม่ว่ากันนะครับ ถ้าไม่มีใครเม้นว่าให้มี part ต่อ แต่ถ้าผมอยากจะเล่นผมก็มาเล่นให้ดูเอง <laughs> นั่นแหละครับ โอเค บุยกาบุยกามายัง ก็จะแหลกหน่อยนะครับ อย่างที่เห็นเสียงกระตุกกระตุก มันจะแหลกๆเพราะว่าไอเนี่ยฮะ ภาพมันยังไงไม่รู้ครับ มันสวยเกินหรือเปล่า ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ เสียงก็แหลกๆดูน่ารำคาญนะครับ ขออภัยด้วยนะครับไม่สะดวก ริชิมิวันพอ เรย์มิสเตอริโอ <laughs> ผมพูดมั่วนะครับ แหลกกว่า ผมอยากจะกดข้ามนะ แต่ผมอยากดู title ที่เรย์เปิดตัวไง แหลกครับ แหลกก็ข้ามไปครับ แบตหลุด แหลกเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวครับขอ setting ก่อน แป๊บหนึ่งขอ setting ก่อนนะครับ ได้ละ แลกอยู่แลกอยู่แลกอยู่ ลุก เด้งเชือกเด้งเชือกเด้งเชือก โอ้โหมันถึงได้ไงเมื่อกี้ เดี๋ยวเด้งเชือกมา คุมลงไปคุมลงไป เดี๋ยวมาขึ้นเชือกกระโดดกลับหลังโดนอีกรอบ โดนอีกรอบโดนอีกรอบโดนอีกรอบ มานี่มานี่มานี่ขอจับเวียงเวียงมาทางนี้ เอาเข้าไป โดนท่านี้เข้าไป หันมาก่อนหันมาก่อน หมุนดมไข่ เฟี้ยงเข้าไป ลุก ลุกได้ไหม หนึ่ง สอง ไม่ได้ กดไม่ได้กดไม่ได้ขึ้นเชือก เกี่ยวหัว เฟี้ยงไปเลย เคลี้ยงไป ไม่ได้ไม่ได้จับขึ้นมาจับขึ้นมา เตะเข้าไปหนึ่งดอก 619เลยทีนี้ เด้งเชือกฝั่งนี้จับเชือก619นะครับใครที่ติดตาม WWE ก็จะรู้ว่า619คืออะไรนะครับ one two ไม่ให้จบง่ายๆหรอกครับ ผมจะเอาไปเอา อะไรดี มันมีเก้าอี้อยู่ฮะเดี๋ยวไปเอาเก้าอี้ก่อน โอ้ยตกเวที เดี๋ยว The Rock ทำไม The Rock แม่งเหลี่ยมๆยังไงไม่รู้ฮะ ภาพยังไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่นะครับ มาขึ้นมา The Rock ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาดิขึ้นมา ขึ้นมา อะไร The Rock แม่งกาก นะกรรมการ The Rock แม่งกากนะ The Rock แม่งกากนะ กลัวไหมล่ะ ศอก ปึ้ง เอา The Rock ฮึด ฮึดฮึดอะไรโอ้โหปัด เตะ เฟียง อุ้ยไม่โดน โอ้โห ท่านี้โดนไปเต็มๆท่าประจำ The Rock เลยแต่ว่าหน้าก็เหมือนนะครับภาคของภาคเนี่ยมันหน้าเหมือนดีนะครับ The Rock หน้าทำหน้าออกมาเหมือนดี มันยังไม่มี The Rock ภาคใหม่ๆที่มีลายนะครับตอนนี้ช่วง The Rock ที่ยังไม่มีลายนะครับเฟียงกรรมการไปทำไม ไปด้วยกันนะครับ เฟียงเข้าไปอีกรอบ เดี๋ยวมานี่เอาเข้าไป ตีเข้าไปตรงหน้า เดี๋ยวมันแหลกจังเนี่ย The Rock รู้ไหม มันแหลกเนี่ยคนยิ่งโมโหเนี่ยมันแหลกๆเนี่ย นี่ครับวิ่งมา เต็มเชือกฝั่งนู้นแล้วก็ตีลังกาเหินฟ้า ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นมาให้ลุกมาให้ลุก one two เดี๋ยวหัวไม่แตกไม่จบครับ หัวไม่แตกหัวไม่แตกไม่จบไม่จบละหัวไม่แตกไม่จบครับไม่จบ วุบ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  วิ่งมางงง ลุกก่อนลุกก่อนลุกก็โดน ไม่แตก ไม่แตกเอาอีกรอบเอาอีกรอบลุกลุก ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะเดอะร็อก เอาคืนมา เอาคืนมาเก้าอี้มาให้ ไม่เอา เอาไปทำไมล่ะเอาหายเลยเก้าอี้เดี๋ยวไปหยิบใหม่กัน เดี๋ยวไปหยิบเอาอีก มา มา หัวไม่แตกไม่จบหัวไม่แตกไม่จบ แตกแตกเอาแตกเยอะเลยแตกให้เยอะ แตกให้เยอะ เดี๋ยวลุกลุกก่อนลุกก่อน ฮะมาแพ้คนตัวเล็กได้ไงเนี่ย มานี่ โดนสิครับคราวนี้ โดดเด้งเชือกมา เอาเงยขึ้นเงยขึ้นอะไรโอ้เหยียบหัวโอ้โหเจ็บหน้าเลย เจ็บหน้าดูเจ็บหน้าเลยเจ็บหน้าดูเลย อุ้ยเตะไข่ เตะไข่เลยกู โอ้ย ไม่ไหวนะ เฟียงมาอย่างนี้ มานี่มานี่ เอาเคลียงลงไป เฟียงไปฝั่งโน้นหน่อย ชึบปึ๊บ one two เฟียงไปฝั่งนี้บ้านอาจจะเสียงดังหน่อยนะครับขอโทษที โดนนะครับโดนเด้งเชือก เจ็บ เด้งเชือกฝั่งนู้นจะเด้งเชือกมานะครับ รอก่อนจับไม่ได้ เหนื่อยก่อน เหนื่อยก่อนเหนื่อยก่อนจับเฟี้ยงไปอีกตกเวที เอาละทีนี้โดดเด้งเชือกหมุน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 ปุ้ม เดี๋ยวเอาอีกรอบเอาอีกรอบ หมุนเฉียบเหยียบเข้าไป เหยียบเชือกเอาใหม่เอาใหม่ขึ้นเวที เด้งเชือกหมุนล้มอีกรอบ เจ็บจริง เอาไป ขึ้นเวทีก่อน เอาเก้าอี้มาเอาไปอีกรอบ ยังไม่สะใจ ยังไม่สะใจเว้ย รู้ไหมกูยังไม่สะใจ โดนมึนล้ม ล้มสปริงบอร์ดโดนเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวเอาเดี๋ยว ไม่เอานะ เฟียงไป คือจริงๆเครื่องไม่ได้กากนะฮะแต่ว่า เกมมันค่อนข้างที่จะแหลกงงนะครับ ปกติไม่อัดมันไม่แหลกนะครับบอกเลย เฟียงไปเด้งเชือกมาจับชกปึกปึก ลุกขึ้นลุกขึ้น เด้ง สปริงบอร์ดกลับมาหา สปริงบอร์ดกลับมา กลับมาเอามาเอามาเอามา ชืบ จากฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้ โดนเข้าไป โดนเข้าไปลุกขึ้นเดี๋ยวไม่ลุกไม่ลุกไม่ได้เดอะร็อก เดอะร็อกไม่ใช่คนอ่อนใช่ไหมเดี๋ยวจะจบด้วย 619 แล้วครับจบแล้วครับมา เด้งเชือกมาฟูดปุ้ง เลือดอาบ 619 ปึ้ง เรียบร้อย เรียบร้อย 3 โอ้โห 3มีแหลกด้วยนะครับแหลก ถ้าใช้ไอเนี่ยนะฮะเล็กโปรมันจะไม่แหลกนะฮะแต่ผม Android ยังอยู่ที่ 4.3 อยู่เลยนะฮะต้องขออภัยด้วย มิสเซอริโอ ชนะแล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายจ้า